สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จุ๊บมาแชร์แบ่งปันนะคะ เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ใครที่ติดตามอยู่นะคะ อยากให้เอาไปใช้นะคะ ในในแต่ละหัวข้อที่จุ๊บแชร์ไว้นะคะ ลองทำดูนะคะ วันนี้ก็จุ๊บฟังมาจากในคลิป และก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการเสพสื่อต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนถ้าเกิดเราไม่เข้าใจกฎแรงดึงดูด เราก็สามารถที่จะ ฟังดูอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจกฎแรงดึงดูดแล้วนะคะ และเราอ่ะ อ่าอยากเปลี่ยนนะคะ อยากทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ลองเปลี่ยนนะคะ การเสพสื่อต่างๆ ทั้งในทีวี อ่าในโทรศัพท์หรือว่าการอ่านนะคะ เพราะว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ จะ ทำให้เราอ่ะ รู้สึกนะคะ จากสื่อนั้นแล้วก็จะทำให้เราอ่ะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ ซึ่งวันนี้จุ๊บก็อยากมาแชร์แบ่งปันว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูข่าวลบๆ ชอบดูอ่าชอบดูหนังอาชญากรรม หรือว่าชอบดูอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับพลังงานลบอะค่ะ ก็ให้เปลี่ยนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้กฎแรงดูด เราอยากดึงดูดสิ่งต่างๆ ให้เราอะเสพสื่อที่เป็นพลังงานบวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวีนะคะ เพราะว่าจริงๆการใช้กฎแรงดูดคนเขาจะไม่ดูทีวีเลยหรือว่าละครเลยเห็นไหมคะ เมื่อเกิดก็คือสังเกตง่ายเมื่อก่อนถ้าเกิดเราดูทีวีแล้วอ่าฉากที่เศร้าๆฉากที่น่ากลัวเราก็อินตามไปรู้สึกตามไปแล้วสุดท้ายชีวิตเราก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา เพราะเราดูปุ๊บเราก็คิดตามเราก็รู้สึกตามถูกไหมคะ เพราะว่ากฎแรงดูดมันพี่มันก็เกิดจากความรู้สึกของเรา ก็เลยอยากให้เพื่อนๆคนที่จะใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยค่ะ ลองเปลี่ยนนะคะ เสพสื่อใหม่ เสพสื่อที่เป็นพลังงานบวกนะคะ อ่านหนังสือที่เป็นพลังงานบวกนะคะ ฟังเพลงก็เป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ เป็นเพลงที่ให้ ให้ความรู้สึกพลังงานสูงอะค่ะ เพราะเขาบอกว่าเพลงคลาสสิกเห็นไหมคะ บางคนฟังแล้วมันจะรู้สึกฮึกฮึกเหิม แล้วก็รู้สึกว่าเราอะ มีพลังงานสูงขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะดึงดูดอะไรก็ได้นะคะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ วันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ การเสพสื่อเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางคนดูข่าวอาชญากรรมจนเราเอาไปคิดแล้วเราอะ เกิดความกลัวนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึก แล้วก็แล้วก็ดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆเข้ามานะคะ เหมือนกันถ้าเกิดบางคนดูแต่ข่าวเศร้าๆ ดูแต่เรื่องลบๆ ดูแต่ข่าวเหมือนอาที่ผ่านมายกตัวอย่างก็โควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าเกิดบางคนดูข่าวเยอะจนเกินไปแล้วเขารู้สึก จิตตกอะค่ะแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะซึ่งจริงๆถามว่าโควิด สิบเก้า มันก็มีสิ่งดีๆมันก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะบางคนก็สามารถที่จะมีโอกาสช่องทางการทำเงินได้นะคะในช่วงโควิด สิบเก้า มันไม่ใช่ว่า ทำให้เราอะรู้สึกไม่ดีตลอดแต่ถ้าเรามองข่าวก็คือ คนนู้ตายกันหรือว่าเกิดการติดเชื้อกันเท่านั้นเท่านี้มันก็จะทำให้เราอะรู้สึกกลัวแล้วก็เศร้าใจนะคะหดหู่ใจแล้วก็วิตกกังวลจนเกินไปนะคะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆกลับไปสังเกตตัวเองแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะคะเปลี่ยนเป็นเสพสื่อที่เป็นพลังงานบวกนะคะฟังคลิป YouTube ที่สำหรับคนที่ให้แรงบันดาลใจหรือว่าเกี่ยวกับแนวคิดแทนนะคะเพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนพลังงานตัวเรานะคะแล้วก็สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้จุ๊บก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวมาแบ่งปันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ